คืนหลอน Ghost Story ฟังตอนดึก อย่าฟังคนเดียว เรื่องนี้ถ่ายทอดมาจากคุณ Bayern is coming สมาชิกพันทิป ซึ่งนำเหตุการณ์ที่เคยได้ยินมาเล่าในรูปแบบตัวหนังสือ เรื่องราวเกิดขึ้นกับพี่ชายของเจ้าของเรื่อง ซึ่งรับราชการอยู่ที่จังหวัดตาก เวลาว่างก็มักจะออกไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานเป็นประจำ กลุ่มนี้มีสมาชิกอยู่ราว 4-5 คน และหนึ่งในนั้นคือพี่ชายที่ชื่อว่าพี่เอ นามสมมุติ พี่เอแต่งงานแล้วแต่ยังไม่มีบุตร คืนหนึ่งตรงกับวันศุกร์และยังเป็นวันเกิดของพี่เอ กลุ่มเพื่อนจึงนัดกันไปฉลองที่อำเภอแม่สอด ร้านที่ไปไม่ใช่ร้านประจำแต่เคยแวะมาบ้าง เป็นร้านเล็กๆ บรรยากาศเงียบสงบ วันนั้นแทบไม่มีลูกค้ากลุ่มอื่นเลย นอกจากพวกเขาเพียงกลุ่มเดียว จนเวลาล่วงเลยไปประมาณ 4-5 ทุ่ม ทุกคนเริ่มมึนเมา ก็มีสาวเสิร์ฟคนหนึ่งเดินเข้ามานั่งข้างพี่เอ หน้าตาไม่คุ้นดูเหมือนเพิ่งมาทำงานใหม่ เธอชวนพี่เอคุยอยู่พักหนึ่ง โดยไม่มีใครรู้ว่าคุยอะไรกัน จนภายหลังพี่เอเล่าให้ฟังว่า สาวเสิร์ฟคนนั้นถามว่า วันนี้วันเกิดพี่ใช่ไหม พี่เอตอบว่าใช่ จากนั้นเธอถามต่อว่ามาร้านนี้บ่อยหรือไม่ แต่งงานแล้วหรือยัง แล้วมีลูกหรือเปล่า เมื่อพี่เอตอบว่าแต่งงานแล้วแต่ยังไม่มีบุตร เธอก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแปลกๆว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันไหม พี่ไม่ได้ใส่สร้อยพระใช่ไหม ก่อนที่พี่จะได้เห็นหน้าลูก พี่ต้องมาหาหนูก่อนนะ อย่าลืม ก่อนที่พี่จะเห็นหน้าลูก พี่ต้องมาหาหนูก่อนนะ เธอพูดย้ำหลายครั้งก่อนจะเดินออกหน้าร้าน เด็ดใบไม้ใบหนึ่ง แล้วเดินมาด้านหลังพี่เอ วางใบไม้ลงบนต้นคอ จากนั้นก็เป่าลมใส่ พี่เอเล่าว่าในวินาทีนั้นรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว และหายเมาทันทีอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากคืนนั้นทุกคนก็ลืมเหตุการณ์ไป และพี่เอก็ไม่ได้กลับไปหาสาวเสิร์ฟคนนั้นอีก หลายเดือนต่อมา พี่เอได้รับข่าวดีว่าภรรยาตั้งครรภ์ทุกคนดีใจกันมาก จนกระทั่งใกล้กำหนดคลอด ภรรยาพี่เอต้องเข้าโรงพยาบาลที่จังหวัดกำแพงเพชร พี่เอรีบขับรถจากจังหวัดตากไปทันที ระหว่างทางเริ่มมีอาการคันคอ เจ็บคอเล็กน้อย แต่คิดว่าเป็นเพียงหวัดธรรมดา เมื่อถึงโรงพยาบาล พี่เอรีบเข้าไปหาภรรยา แต่ทันทีที่เห็นหน้าเธอ พี่เอก็ไออย่างรุนแรง บอกว่าเจ็บคอจนพูดไม่ออก ก่อนจะวิ่งเข้าห้องน้ำไป เวลาผ่านไปนานผิดปกติ พี่ชายของเจ้าของเรื่องจึงตามไปดู พบว่าพี่เอยืนอยู่หน้ากระจก อ่างล้างหน้าเต็มไปด้วยเลือด และพี่เอกำลังล้วงมือลงไปในลำคอเหมือนพยายามดึงบางอย่างออกมา พยาบาลรีบเข้าช่วยเหลือ พี่เอบอกว่า เหมือนมีตัวอะไรหางยาวๆอยู่ในลำคอผม เอ็กซเรย์ไม่พบสิ่งผิดปกติ นอกจากบาดแผลจากการทำร้ายตัวเอง อาการจึงถูกระงับด้วยยา ต่อมาพี่เอเล่าเหตุการณ์วันเกิดให้ฟังและตั้งคำถามว่ามันอาจเกี่ยวข้องกันหรือไม่ กลุ่มเพื่อนจึงตัดสินใจพาพี่เอกลับไปแม่สอด เพื่อตามหาสาวเสิร์ฟคนนั้น แต่กลับพบว่าร้านเลิกกิจการไปแล้ว และสาวเสิร์ฟเป็นชาวเขมรเดินทางกลับประเทศไปแล้ว พวกเขาจึงพาพี่เอไปหาพระหลายแห่ง แต่ได้รับคำตอบคล้ายๆกันว่า ของมันเข้าไปลึก แก้ยากหรือแก้ไม่ได้ สุดท้ายจึงไปหาพระข้างบ้านแม่พี่เอ พระทำพิธีและสั่งให้พี่เอถูกขังอยู่ในบ้าน ล็อกจากด้านนอก หากพ้นคืนนี้ไปได้จะรอด แต่ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด รุ่งเช้า ประตูที่ล็อกไว้กลับเปิดออก พี่เอหายตัวไป เหลือเพียงรอยเลือดนำทางออกจากบ้านราว 500 เมตร ก่อนจะพบร่างของพี่เอเสียชีวิต โดยมีบาดแผลจากการเฉือนคอตนเอง คืนเดียวกันนั้น ลูกของพี่เอก็ถือกำเนิดขึ้น จนถึงทุกวันนี้ไม่มีใครรู้ว่าสาวเสิร์ฟคนนั้นคือใคร ต้องการอะไร และทำอะไรกับพี่เอ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ทุกคนในกลุ่มเลิกดื่มเหล้าไปตลอดชีวิต และเรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้
คืนหลอน Ghost Story ฟังตอนดึก อย่าฟังคนเดียว